โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนาะมันเหมือนเมื่อกี้ที่พูดไปคือตัวรากฐานของมันเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวจะไล่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับ เออ จริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขพยายามมองนะครับเออจริงๆก็เปรียบเสมือนตัวต้นไม้เมื่อกี้นะครับต้นไม้เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังคือด้านขวานี้นะครับ ก็คือโรคประมาณสักสี่ หรือห้าโรคนี้นะครับ ว่าอันนี้คือปลายทางแหละนะครับ เมื่อมอง step ถัดเข้ามาหน่อยคือก่อนหน้าที่จะเกิดสิ่งนั้นเนาะก็เหมือนเมื่อกี้ที่ว่านะครับเป็นสี่การเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยานะครับ น้ำหนักเกินอ้วนนะครับน้ำน้ำตาลเลือดสูงความดันโลหิตสูงแล้วก็ไขมันในเลือดผิดปกตินะครับ ก่อนหน้านี้ถามว่าเกิดจากอะไรก็อย่างเมื่อกี้ที่โฟกัสไปนะครับ มีอยู่สักประมาณสี่อย่างหลักหรือห้าอย่าง บวกเพิ่มเข้าไปก็คือมลพิษทางอากาศนะครับก็กินอาหารไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับกิจกรรมทางกายไม่เพียงพอสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มเหล้า ฉะนั้นเราจะตัดต้นตอตรงนี้เพื่อไปหากลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยเราก็ต้องลดสิ่งนี้เนาะ ที่มันมีอยู่มันมีเบื้องหลังนะเขาใช้คำว่าปัจจัยเบื้องหลังปัจจัยเบื้องหลังที่กระทรวงสาธารณสุขพยายามดูเนี่ยจริงๆของไทยก็จะมีหลายอย่างนะเช่นความยากจนนะครับสภาพความเป็นอยู่ที่ขัดสนนะ พูดง่ายๆคือบางทีสภาพเรา ถ้าเกิดเราไม่มีเราไม่มีเงินทองที่จะซื้อเนี่ยบางทีเราก็มีโอกาสเสี่ยงที่เราจะได้รับอาหารที่ไม่มีประโยชน์ถูกต้องไหมฮะเออเช่นตัวอย่างนมข้นหวานเนี่ยจะถูกกว่านมปกติอะไรเงี้ยนมจืดปกติใช่ไหมครับหรือบางคนต้องทำงานใช่ไหมครับทำงานหาเช้ากินค่ำโอกาสที่จะ มีเวลาไปออกกำลังกายผมใช้คำว่าออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายก็อาจจะน้อยกว่าคนที่มีโอกาส อันที่สอง เป็นอะไรฮะการกีดกั้นทางสังคมเนาะการกีดกั้นทางสังคมก็เอออันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของความความไม่เท่าเทียมกันของของมนุษย์นะครับของคนนะครับการวางผังเมืองอันนี้ก็มีมีมีประเด็นนะครับจริงงานวิจัยหลายๆอย่างเรื่องของ เอ็น ซี ดี เนี่ยเออเขาพยายามโฟกัสว่าคนในเขตเมืองต่างๆเขตเมืองหรือเขตชนบทเนี่ยมีความแตกต่างสิ่งนี้หรือเปล่าเพราะว่าเรามองว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันมีผลเหมือนกันเพราะว่าบางทีบางพื้นที่เนี่ย โอกาสในการเข้าถึง เอ่อ resource บางอย่างเนี่ยมันได้ไม่เท่ากันฉะนั้นการที่คนเราเกิดมาในที่ที่หนึ่งเนี่ยมีโอกาสที่จะเสี่ยง ในการป่วยมากกว่าคนที่หนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ที่ระดับเบื้องบนเขาต้องพยายามดูนะครับเนาะหรือการเข้าถึง การทำการตลาดของสินค้าก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นเรื่องของเอ่อ พอเราจะดูปัจจัยเสี่ยงเราจะเห็นว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นมันเป็นประเด็นเรื่องของเอ่อทางเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมครับเช่นเรื่องของเหล้าใช่ไหมครับเรื่องของบุหรี่เรื่องของอาหารบางอย่างเนี่ยอันนี้มันมีบริบทของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่จะช่วยหนุนเสริมหรือว่าเป็นปัจจัยที่จะเอ่อมาเป็นตัวทำลายเรื่องของประเด็นทางสุขภาพนะครับก็ผมพอพูดถึงปัจจัยเสี่ยงเนาะผมก็เลยโฟกัสที่สองก้อนนี้เป็นหลักนะครับหนึ่งคือปัจจัยเบื้องหลังสองเป็นปัจจัยที่เกี่ยวกับพฤติกรรมนะครับ ทีนี้มาดูว่าเป็นอย่างไรเนาะไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องของเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน New England Journal นะจริงๆเป็นวารสารทางการแพทย์ที่เราค่อนข้างเชื่อถือนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลจากของอเมริกาเนี่ยสิ่งที่อยากให้เห็นคือ premature death ของเขาเนี่ยคือเสียชีวิตก่อนวัยอันควรเนี่ยเออ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะคือเกือบครึ่งเนี่ยก็เป็นจากพฤติกรรมเป็นหลักเนาะ เป็นจากพฤติกรรมเป็นหลักความหมายคืออะไรเออไอเนี้ยจริงๆก็สะท้อนมาเหมือนกันว่าประเด็นเรื่องของการเสียชีวิตจาก เอ็น ซี ดี เรารู้ตั้งแต่ สองพันเจ็ด แล้วเนาะจริงๆการเสียชีวิตเนี่ยเป็นจากพฤติกรรมเป็นหลักถามว่ามีอะไรบ้างเนาะก็อย่างเมื่อกี้ที่เลยนะเช่นแอลกอฮอล์ smoking obesity นะครับ อื่นๆก็อาจจะมีแต่จะไม่เกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น ซี ดี มากเช่นอะไรครับ sexual behavioral นะฮะเอ่อ motor vehicle นะฮะก็เมื่อกี้อย่างที่ว่าไปหรือประเด็นเรื่องของการใช้อาวุธต่างๆหรือว่า drug induced นะครับ ก็พฤติกรรมมีผลต่อการเสียชีวิตก่อนวัยควรอยู่ประมาณเกือบครึ่งนะครับ ทีนี้อันนี้ก็ ดับเบิลยู เอช โอ recognize มันชัดเจนนะครับว่าห้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องโฟกัสแล้วก็ต้องพยายามลดมันให้ได้นะครับ เอ่อทีนี้เมื่อกี้มาดูแล้วเมื่อกี้เราดูการเสียชีวิตใช่ไหมครับเรามาดูภาระโรคแล้วมาดูว่าปัจจัยเสี่ยงอะไรที่ทำให้เอ่อชีวิตคนไทยเราไม่เราป่วยเราเสียชีวิตก่อนวัยควรหรือเราพิการนะครับจริงเมื่อจัดอันดับแล้วนะครับข้อมูลล่าสุดปีห้าเจ็ดเหมือนกันเนี่ยก็จะเจอว่า ปัจจัยอันดับหนึ่งก็เป็นเรื่องของบุหรี่ยาสูบนะครับปัจจัยอันดับสองก็คือเรื่องของเอ่อการดื่มแอลกอฮอล์นะปัจจัยอันดับสามก็เป็นเรื่องของ ความดันโลหิตสูงเนาะอันดับสี่ก็เป็น น้ำหนักเกินโรคอ้วนนะฮะ สิ่งที่อยากให้เห็นก็คือเอ่อสี่หรือห้าอันดับแรกเนี่ยยกเว้นตัวเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยคอเลสเตอรอลสูงก็ใช่เหมือนกัน จะเห็นว่าประมาณหกอันดับแรกเนี่ยห้าอันดับปัจจัยเสี่ยงเนี่ยที่ส่งผลต่อตัว DALY ที่ปีสุขภาวะคนไทยเราเสียไปเนี่ยเกี่ยวข้องกับไอ้ตรงสี่หรือห้าปัจจัยเสี่ยงที่เราพูดถึงกันทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นเราต้องพยายามลดสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะครับ เออมาดูสถิติคนไทยนะครับสถิติคนไทยเจออย่างไรบ้างเนาะเออจริงๆแล้วบอกว่าบุหรี่เนี่ยทำให้คนไทยเสียชีวิตไปประมาณ แปดหมื่น รายต่อ ปีนะฮะหรือคิดประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการเสียชีวิตทั้งหมดเนาะที่มีเอ่อการสูบบุหรี่มาเกี่ยวข้องเนาะถ้าเราดูกราฟนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเนาะบุหรี่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว บุหรี่เนี่ยจริงๆถ้าพูดกันชัดเจนคือการสูบบุหรี่เนี่ยไม่ว่าการสูบอย่างไรเนี่ยหรือการสูบ e-cigarette เนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่ดีกับต่อสุขภาพทั้งนั้นเนาะ บุหรี่เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับฉะนั้นเอ่อพูดง่ายๆถ้าเกิดเราสูบบุหรี่หรือเราเอ่อ เอ่อสูบอื่นๆเนาะบุหรี่นี่เราพูดถึงยาสูบเนาะความหมายคือใบจากอะไรต่างๆที่ชาวบ้านสูบเนี่ยอันนี้มีผลทั้งหมดนะครับเออจริงๆอ่ะถ้าเกิดดูรูปนี้นะฮะบุหรี่เนี่ยจริงๆดูมันมีก้นกรองเนาะจริงใบจากเนี่ยจะมีผลเสียมากกว่าตัวบุหรี่ด้วยซ้ำไปนะแต่ในทางการแพทย์เราก็มองว่าการสูบสิ่งไหนก็ไม่ดีทั้งนั้นฉะนั้นคำแนะนำ เอ่อในเรื่องของการสูบบุหรี่ชัดเจนก็คือต้องหยุดนะฮะ การลดก็อาจจะพอช่วยได้แต่จริงๆดีที่สุดคือต้องหยุดให้ได้นะครับเนาะ เอออันที่สองนะฮะอันที่สองคือการดื่มเหล้าเนาะ การดื่มสุราเนี่ยเขาเจอว่าอะไรบ้างเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ที่สูงสุดของภูมิภาคเอเชียใต้นะก็แล้วก็ตะวันออกของ ทั่วโลกเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับจริงๆประเด็นเรื่องของเหล้าเนี่ยในอดีตเนี่ยมีปัญหาอยู่เยอะเหมือนกัน พูดง่ายๆคือเมื่อก่อนเนี่ยมันยังมีความเชื่อที่ว่าการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณสักประมาณหนึ่งหรือสอง standard drink นะ standard drink คือหน่วยดื่มมาตรฐานเนี่ยเอ่อเทียบเท่าอะไรหนึ่ง standard drink เนี่ย หรือหนึ่งหน่วยดื่มมาตรฐานเนี่ยประมาณสักเอ่อเบียร์หนึ่งแก้วนะฮะเบียร์หนึ่งกระป๋องนะครับเหล้าหนึ่งเป๊กเหล้าขาวหนึ่งเป๊กนะฮะไวน์ประมาณสักหนึ่งแก้วเนี่ยเมื่อก่อนเราเชื่อว่าการดื่มในประมาณ หนึ่งถึงสอง ดื่มมาตรฐาน ลดอัตราการเสียชีวิตได้ฉะนั้นพูดง่ายๆคือการดื่มหนึ่งหรือสองนี่อาจจะส่งผลดีต่อสุขภาพ แต่จริงๆปัจจุบันเนี่ยเออถ้าเกิดเออตรงนี้พยายามดึงเฉพาะประเด็นที่สำคัญขึ้นมานะครับเวลาที่จำกัดเนี่ย ก็จะเจอว่าจริงๆอ่ะปริมาณการดื่มที่ปลอดภัยจริงๆปัจจุบันละเราเรามีข้อสรุปชัดเจนแล้วว่ามันไม่มีนั้นนะครับถ้าเกิดให้ดูกราฟด้านซ้ายนะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยเออแกน x เนี่ยคือหน่วยดื่มมาตรฐานนะครับแกน y เนี่ยคือ relative risk พูดง่ายๆคือเสี่ยงเท่าไหร่เสี่ยงมากกว่ากี่เท่าของของการไม่ดื่มเลยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเราจะเจอว่าอย่างนี้ฮะ เราเจอว่าเมื่อก่อนในอดีตเนี่ยถ้าเกิดตรงไอ้ไฮไลท์สีเขียวๆของผมเนี่ยมันจะเจอว่าเป็น J shape ความหมายคือเอ่อ relative risk มันจะตัดลงมาน้อยกว่าหนึ่งความหมายคือมันเป็นปัจจัยป้องกันแล้วมันก็จะดีดขึ้นประมาณตัวเลขสองแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในอดีตเราเราเราเลยเชื่อว่าเราเลยเรียกว่า J shape นะคือโค้งลงแล้วก็ติ๊กขึ้นเนาะมันคล้ายๆเครื่องหมาย ไนกี้ ติ๊กถูกเนี่ยนะครับหนึ่งหรือสองดื่มมาตรฐานลดอัตราลดการเสียชีวิตแล้วก็เพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นไปฉะนั้นเมื่อก่อนคนเลยพยายามกินสักประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันอะไรเงี้ยเป็นต้นเนาะแต่จริงๆปัจจุบันเราเชื่อว่าเนี่ยครับงานวิจัยปัจจุบันเนี่ย จริงๆตั้งแต่ สองพันสิบแปด แล้วแล้วก็แล้วก็ต่างประเทศเนี่ยพยายามเปลี่ยนแปลงแนวทางที่นำคนในประเทศแล้วนะครับว่าการดื่มเนี่ยอาจจะไม่ได้ไม่ใช่ลดปัจจัยเสี่ยงเลยคือเพิ่มขึ้นเสมอนะครับเนาะคือเพิ่มขึ้นเสมอนะครับ เอ่ออันนี้ก็ได้ข้อสรุปว่าจริงๆไม่มีปริมาณการดื่มที่ปลอดภัยฉะนั้นโดยปัจจุบันเราก็แนะนำคนไข้ได้อย่างเต็มปากนะครับหรือจริงๆเราสามารถที่จะเอ่อบอกทั้งตัวเนาะหรือว่าบอกคนรอบข้างได้เนี่ยว่าจริงๆเอ่อการดื่ม หนึ่งถึงสอง แก้วดื่มไวน์ หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวันเนี่ยจริงๆไม่ได้ช่วยสิ่งนั้นเนาะ เอ่อในอดีตเนี่ยผมเล่าให้ฟังจริงๆในอดีตเนี่ยที่ยังมีประเด็น หนึ่งถึงสอง แก้วว่ามันมีความไม่ชัดเจนอยู่เนี่ยจริงๆมหาวิทยาลัยดังๆของโลกเนาะเช่นฮาร์วาร์ดอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่า เอ่อการดื่มอย่างนั้นเนี่ยที่คุณต้องการที่จะช่วยเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยจริงๆคุณไปออกกำลังกายดีกว่าหรือเปล่าหรือคุณไปควบคุมอย่างอื่นดีกว่าหรือเปล่าดีกว่าที่จะ เอ่อเมื่อก่อนมันเชื่อว่ามีหัวใจใช่ไหมแต่ว่าการตายเยอะขึ้นเนี่ยก็ก็ปัจจุบันก็เลยแนะนำชัดเจนนะครับว่าจริงๆเอ่อการดื่มสุราก็ไม่มีระดับที่ปลอดภัยหยุดหรือควรเลี่ยงเสมอนะครับ อันที่สามนะครับที่จะให้โฟกัสคือเรื่องของกิจกรรมทางกายเนาะ เราเจอว่า สามสิบจุดเก้า นะครับหรือประมาณสัก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยมีกิจกรรมทางกายที่ ไม่เพียงพอตามเกณฑ์ของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีสองเทอมนะฮะมีสองเทอมที่ใกล้เคียงกันเนาะแล้วก็คนเรามักจะสับสนเนาะ เวลาเราเจอคนไข้คนไข้จะบอกว่าเนี่ยเออเขาเนี่ยเออเช่นภาคใต้นะผมว่าผมอยู่ม.สงขลานครินทร์เนี่ยภาคใต้เนี่ยคนก็จะไปกรีดยางเนี่ยคนก็จะบอกว่าคุณลุงคุณป้าก็จะบอกว่าเนี่ยเขาไปกรีดยางเนาะเข้าสวนเนาะ เออเดินตลอดเลยอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็จริงๆมันมีอยู่สองประเด็นนะครับมันมีอยู่สอง ศัพท์ที่ใกล้เคียงกันนะหนึ่งคือ exercise นะคือการออกกำลังกายกับอีกอันหนึ่งคือ physical activity คือกิจกรรมทางกายนะจะเห็นว่าเมื่อกี้ที่ผมพูดผ่านมาเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ ใช้คำว่ากิจกรรมทางกายนะครับ ความหมายคือกิจกรรมทางกายคืออะไรคือการใช้ชีวิตประจำวันเรานี่แหละเป็นอย่างไรนะ exercise นี่เหมือนเป็นตัว add เข้ามานะฮะ ผมเลยยกรูปตรงนี้มาให้ดูนะฮะจริงๆรูปด้านบนเนี่ยเวลาเราพูดออกกำลังกายออกกำลังกายเนี่ยคือการที่เรา ไปออกจริงๆเนาะแต่จริงๆอีกส่วนหนึ่ง ที่เราสามารถทำได้ด้วยเนี่ย คือการเพิ่มกิจกรรมทางกาย ในในในแต่ละวันของเราเลยนะครับเนาะกิจกรรมทางกายมีอย่างไรบ้างเนาะเลยยกตัวอย่างรูปนี้มาให้ดูนะฮะ จริงๆเนี่ยมันมีรูปแบบ พูดง่ายๆคืองานเราไม่เหมือนกันนะงานกิจกรรมทางกายของคนเราไม่เหมือนกันของคนไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นประเทศเกษตรถูกไหมครับฉะนั้นคนที่อยู่ในชนบทจริงๆอาจจะมีกิจกรรมทางกายเนี่ยที่เยอะกว่าคนที่อยู่ในเมืองที่เป็นลักษณะเป็นออฟฟิศก็ได้นะครับฉะนั้นจริงคำแนะนำเราก็คือถ้าเกิด คนที่มีกิจกรรมทางกายเยอะอยู่แล้วนี่ก็ดีอยู่แล้วนะครับเนาะอาจจะเพิ่มการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นไปอีกอันนี้ก็ยิ่งดีใช่ไหมครับอันที่สองคือถ้าเกิดเราเป็นคนที่อยู่ด้านขวาคือคนที่นั่งโต๊ะนั่งออฟฟิศเป็นหลักเนี่ยเราก็บอกว่าเราต้องเพิ่มกิจกรรมทางกายให้เยอะขึ้นเช่นอะไรเช่นเออนั่งนานปุ๊บสามสิบนาทีก็ต้องลุกลุกไปเดินลุกไปทำนู่นทำนี่นะ นี่ก็เป็นข้อจำกัดอีกบางอย่างเหมือนกันนะก็จะมีคนไข้บางคนบอกว่าเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะใช่ไหมครับมีหัวหน้างานอะไรอยู่นี่เราก็เราก็ต้องบอกว่าเออก็ต้องพยายามคุยกับหัวหน้างานให้ได้แหละว่าจริงๆเราอาจจะต้องพยายามส่งเสริมสิ่งนี้เนาะจริงๆเรามีงานวิจัยบางอย่างเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ยกมาเสียดายว่าการเพิ่มกิจกรรมทางกายจริงๆ productivity หรือการ เราเนี่ย output เราจะได้เยอะกว่าการที่นั่งอยู่กับโต๊ะตลอดเวลาด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็เอ่อในประเด็นเรื่องของกิจกรรมทางกายออกกำลังกายผมยกสองประเด็นนี้ให้นะครับวันนี้ก็คือ ออกกำลังกายกับกิจกรรมทางกายแยกออกจากกันเนาะแล้วก็กิจกรรมทางกายถ้าเกิดเยอะอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้วนะครับเพิ่มออกกำลังกาย คนที่นั่งอยู่โต๊ะเนาะเออภาษาไทยใช้คำว่ากิจกรรมที่มันลักษณะกิจกรรมทางกายที่เอื่อยเฉื่อยเนาะที่ ที่ที่ที่นั่งอยู่เยอะๆอะไรเงี้ยก็พยายามลุกเดินนะครับพยายามทำนู่นทำนี่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องออกกำลังกายนะอันนี้ก็จะเป็นประเด็นเยอะขึ้นนะ เอ่อเมื่อก่อนเชื่อว่าโอเคเราต้องไปออกกำลังกายแบบ aerobic exercise ใช่ไหมครับสามสิบนาทีต่อวัน สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยงานวิจัยอันนี้เป็นเนี่ยเพิ่งตีพิมพ์ปีนี้เนาะจริงๆตีพิมพ์ใน JAMA นี้ JAMA ก็เป็นวารสารอันดับอันดับหนึ่งของของฝั่งการแพทย์สาธารณสุขตอนนี้นะครับเขาใช้ว่า weekend value นะความหมายคือพูดง่ายๆเขาโดยสรุปเนี่ยผมจะสรุปดังนี้นะคือในอดีตที่เราบอกว่าเออเราต้องพยายามออกกำลังกายทุกๆบ่อยๆเนาะความหมายคือออกเป็นประจำอะไรเงี้ยเออกับอีกกลุ่มนึงเขาบอกว่าเนี่ยเราไม่มีเวลาเลยเนาะขอไปออกกำลังกาย weekend แล้วกันคือเสาร์อาทิตย์เนาะปรากฏว่าจริงๆแล้วเมื่อเราดู outcome ที่เป็น mortality นะ mortality เนี่ยเป็นอย่างไรเนาะงานวิจัยนี้เป็น cohort ความหมายคือก็เก็บคนไปข้างหน้านะคนในอเมริกาประมาณสักสามแสนกว่าคนนะสามแสนห้าคนเนี่ยดูไปเรื่อยๆแล้วก็ดูว่าเขาเสียชีวิตอย่างไรนะปรากฏว่าการออกกำลังกายหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีที่เป็น moderate to vigorous เนี่ยเอ่อหรือว่าสิบห้านะความหมายคือถ้าเกิดออก vigorous นะคือออกหนักมากๆเจ็ดสิบห้านาทีเนี่ยต่อสัปดาห์นะจริงๆผลลัพธ์ในการเอ่อการเสียชีวิตเนี่ยเท่าๆกันกับคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็คือออกทุกวันอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับฉะนั้นโดยปัจจุบันเราก็แนะนำว่าออกให้ได้สักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีในระดับที่เป็นปานกลางหรือ vigorous เนี่ยเท่านั้นก็เพียงพอแล้วฉะนั้นบางคนก็ปัจจุบันเราก็พยายามแนะนำคนไข้ว่าลองพยายามดีไซน์ดูเช่นบางคนบอกว่าจันทร์ถึงศุกร์ มันไม่ได้เลยต้องทำ โอ ที ด้วยต้องหาเงินต้องทำนู่นทำนี่เนี่ยเราก็บอกว่าโอเคงั้นพยายามจัดสรรเวลาเสาร์อาทิตย์ละกันแต่ว่าอย่างนี้ก็ตามแต่วันหนึ่งให้ได้สักหนึ่งร้อยห้าสิบนาที นะครับ หรือการออกกำลังกายแก็บสั้นๆเนาะสิบห้านาทีอะไรเงี้ยจริงๆอย่างนี้ก็มีประโยชน์นะครับในการรวมๆกันเนาะงานวิจัยนี้มันรวมรวมกันให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบในในหนึ่งสัปดาห์นะครับฉะนั้นก็เวลาว่างเล็กๆน้อยๆสามารถออกได้นะครับหรือพยายามจัดสรรเวลาให้หนึ่งอาทิตย์เนี่ยให้ได้สักเอ่อไปหนักเสาร์อาทิตย์หรือหนักจันทร์อาทิตย์อะไรเงี้ยอย่างนี้ก็ได้หมดนะครับ เอ่อประเด็นการกินนะฮะเป็นการกินของคนไทยเนาะจริงๆการกินไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของโซเดียมเนาะมีเรื่องของเอ่ออาหารหวานด้วยนะครับเนาะอาหารมันด้วยเนาะจริงๆเรื่องเรื่องการกินเนี่ยสามารถ มีประเด็นต่างๆเยอะมากนะครับ ทีนี้ลองมาดูไอ้ประเด็นที่คนเราให้ความสนใจในปัจจุบันมากๆนะรวมถึงวัยทำงานนี่แหละอันนี้จะอาจจะให้ความสำคัญมากๆนะ เป็นเรื่องของการทำ ไอ เอฟ นะ ไอ เอฟ นี่เออตอนนี้คนไทยน่าจะรู้จักกันดีคือการทำเอ่อ intermittent fasting นะคือการ งดกินอาหารช่วงนึงใช่ไหมครับแล้วก็ไปกินบางช่วงนะเช่นบางคนใช้อะไรครับเอ่อเอ่อสิบสอง สิบสองบางคนใช้ เอ่อ แล้วแต่ว่าเราที่จะหยุดกินอาหารในช่วงนี้แล้วก็ไปกินหนักๆในบางช่วงเนาะช่วงนั้นก็ไม่กินอะไรที่มีแคลอรี่เลยแล้วก็ไปกินหนักๆในบางช่วงเท่านั้นเนี่ย เออเขาก็บอกว่าเออวิธีนี้เป็นวิธีใหม่เนาะเราลองมาเปรียบเทียบกับวิธีการที่คุมแคลอรี่เหมือนเดิมแล้วกันพูดง่ายๆคือ งานวิจัยเนี่ยเปรียบเทียบ การใช้การคุมแคลอรี่เฉยๆเนาะกับการใช้เวลาเข้ามาบวกด้วยเนี่ยเป็นอย่างไรนะปรากฏว่าถ้าเกิดให้ดูกราฟด้านซ้ายนี้นะครับกราฟด้านซ้ายเนี่ย เออด้านซ้ายนี่คือน้ำหนักที่ลดลงเนาะด้านขวาตัว panel B เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะ เออกราฟเส้นสีเออ เออเงินน้ำเงินนะฟ้าฟ้าเนี่ยเป็น time restrict เนาะ time restrict ในที่นี้ก็คือกลุ่ม ไอ เอฟ นี่แหละนะครับกับ ดี ซี อาร์ นี่คือ daily calorie restriction เนาะ จริงๆก็จะเจอว่าสองกลุ่มเนี้ยสิ่งที่อยากให้เห็นคือลดน้ำหนักในช่วงแรกนี่สามารถทำง่ายนะหลังจากนั้นก็น้ำหนักค่อนข้างคงที่เนาะแล้วก็จะเห็นว่าบางกลุ่มก็เด้งกลับมาในช่วงสักประมาณหนึ่งปีเนาะ ที่จะให้เห็นก็คือสองเส้นนี้แทบจะลู่ไปในไปในทิศทางเดียวกันเนาะความหมายคืออะไรความหมายก็คือการใช้ ไอ เอฟ เนาะ เป็น time restrict eating เนี่ยกับการใช้ daily calorie restriction เนี่ยจริงๆประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักเนี่ยพอๆกันนะ เออบางคนบอกว่าการทำ ไอ เอฟ มีโอกาสเกิดพวกเอ่อต่ำแล้วรู้สึกรู้สึก dizziness เนาะรู้สึกเวียนเวียนหัวเอ่อต่างกันหรือเปล่าจริงๆในงานวิจัยนี้ที่เขาเก็บเนี่ยบอกว่าไม่ต่างกันเนาะก็เจอไม่ได้เยอะประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ กับประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนาะก็ไม่ได้มีความแตกต่างทางนัยสำคัญทางสถิติอะไรนะครับก็เลยจึงบทสรุปของงานวิจัยนี้เนาะจริงเพิ่งตีพิมพ์ไป ช่วงเมษาที่ผ่านมานะครับก็สองวิธีนี้จริงๆไม่แตกต่างกันนะครับ เออนอกเหนือจากลดน้ำหนักเนาะจริงๆเราบอกว่าน้ำหนักเนี่ยเป็นเป็นเอาคำหลักที่มนุษย์เราอยากได้แหละนะครับแต่จริงๆเราอยากรู้อย่างอื่นด้วยนะ อยากรู้อย่างอื่นด้วยนี่คืออะไรบ้างเนาะจริงๆน้ำหนักลดใช่ไหมครับ บี เอ็ม ไอ เนาะรอบเอวลดลงเนาะ body fat เนาะจริงๆ body fat mass ไม่แตกต่างกันนะครับ lean mass ก็จริงๆลดไม่ได้แตกต่างกันเหมือนกันเนาะ เอ่อรวมถึงเมื่อมองไปไกลกว่านั้นอีกเนาะเช่นความดันโลหิตนะครับไตรกลีเซอไรด์นะคอเลสเตอรอลเนาะ แอล ดี แอล สิ่งต่างๆเหล่านี้ปรากฏว่าไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับในระหว่างสองวิธีนี้ฉะนั้นก็เอ่อแนะนำก็คือจริงๆจะทำวิธีไหนก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าให้กินลดลงเท่านั้นเองอันนี้ก็จะสามารถที่จะลดน้ำหนักรวมถึงลดเอ่อ ประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยได้ค่อนข้างเหมือนๆกันแล้วก็ผลข้างเคียง ไม่ได้แตกต่างกันนะครับจริงๆอาจารย์ทาง nutrition นะทางโภชนาการเนี่ย ก็เลยให้ข้อสรุปว่าจริงๆก็มาสู่วิธีมาตรฐานนะวิธี ดั้งเดิมของเราเนาะ ปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่นะคือสองหนึ่งหนึ่งเนี่ย ความหมายคือกินผักเนาะกินผักสักสองส่วนกินข้าวสักหนึ่งส่วนแล้วกินเนื้อสักหนึ่งส่วนเนาะก็จะเห็นว่าจริงๆนอกเหนือจาก ไอ เอฟ นะมันยังมีพวกคีโตใช่ไหม keto diet อะไรเงี้ยจริงก็งานวิจัยค่อนข้างใกล้เคียงกันคือเอ่อลดวิธีก็เหมือนเหมือนกันนะครับฉะนั้นก็พยายามลดแคลอรี่แต่มื้อแต่ละมื้อละกันแล้วก็เพิ่มปริมาณผักให้เยอะหน่อยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสไลด์จากของเอ่อตอนที่ไทยสุขมาจัดกับมอเนาะของอาจารย์ชัยธงนะครับ